วันนี้อยู่กับธนิยาอัมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพบกับ เซเลบริตี้คนดังของเรานะคะ ทางนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพตตี้ค่ะนะวันนี้นาก็จะมาใช้บริการพี่แพตตี้แทนในเรื่องของตัดชุดยังไงให้ดูไม่เป็นกะหรี่ดูไม่คลองถม ดูไม่เป็นสำเพ็งดูเป็นงาน import ถามนิดนึงว่าปัจจุบันนี้ตัดชุดนี้อย่างชุดนี้กี่บาท
ชุดนี้ก็ราคาไม่แพงค่ะ ราคาไม่เกินพัน up แน่นอนค่ะ
คือพัน up นะคะเพราะคือจะมาบอกว่าชุดตัดราคาต่ำกว่าห้าร้อยแปดร้อยก็ไม่มีนะคะเพราะชุดอย่างนี้คือชุดกะหรี่คือชุดกะหรี่แบบแปดร้อยสามร้อยก็ซื้อได้เพราะนางเคยเป็นกะหรี่มาก่อน แต่ถ้าชุดอย่างนี้ชุดดูผู้ดีมีราคาดูมีกุลสตรีดูเป็นผู้หญิงไฮโซมีเบญจกัลยาณีมีความงามพร้อมทั้งห้านั่นหมายความว่าต้องพัน up
ใช่ค่ะ
นะคะ ถ้าสนใจทำยังไงล่ะ
ถ้าสนใจนะคะก็ติดต่อได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง หรือว่า add ไลน์ก็ได้ค่ะ
การันตีหรือเปล่าว่าตัดออกมาแล้วไม่กะโหลกกะลาดูไม่ดูเป็นกะหรี่
แต่เราก็ต้องบอก
เพราะนี่คือเพราะนี่มีความเป็นกะหรี่สูงมากเพราะใส่ชุดไหนก็ดูเป็นกะหรี่หมดเลย
ไม่ว่าจะลุคไหนเราก็สามารถให้เป็นลุคนั้นได้
ก็เดี๋ยวก็ต้องเจอกันว่าน้องแพตตี้แต่ชุดให้นาเป็นยังไงจะดูเป็นกะหรี่หรือดูเป็นผู้ดีเดี๋ยวก็รู้กันนะคะกับห้องเสื้อแพตตี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ